โอเค สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาอัปเดตแอปเนาะ หลังจากไม่ได้อัปเดตมานานนะครับผม เจ็ดเดือนที่ผ่านมานี่ ท่านผู้ชมก็เข้ามาขอกันเยอะเลยนะครับ อ่า วันนี้ผมก็มาอัปเดตให้แล้วนะครับผม อย่างแรกเลยนะครับ ใครสำหรับใครที่ยัง โคลนไม่เป็นนะ ผมก็จะสอนนะ อ่า เดี๋ยวผมขอหาแอปที่ผมจะโคลนให้ก่อนแล้วกันนะครับ อ่า อ่า หา หาก่อนนะ โอเค สมมติว่าผมจะโคลนแอป Among Us นะครับ ผมก็ แล้วเราก็เลือกเลยนะครับ ว่าเราจะโคลนกี่แอปนะครับผม อันนี้คือจำนวนแอปเนาะ อ่า แล้วก็อันนี้ก็คือเปลี่ยนชื่อนะครับ อ่า ผมจะเปลี่ยนชื่อเป็น เอ่อ เปลี่ยนเป็นเกม ตอแหลแล้วกันเนาะ อ่ะ เปลี่ยนเป็นเกมตอแหลนะครับผม สีนะครับก็นี่เลือกเอาเลยนะครับผม ปรับเอาตามนี้นะ นี่มีปรับแสง ปรับอะไรนะครับ อันนี้ปรับแสงนะ มีปรับความ จัดของสีนะครับ แล้วก็นี่ก็คือสีเนาะ โอเค อันนี้ก็คือ flip icon นะครับ สลับไอคอนไปด้านอื่นนะครับ อ่ะ อันนี้ก็รู้กันอยู่แล้วเนาะ อันนี้ก็คือเปลี่ยนรูปอะไรนะครับ อ่ะ ตรงนี้เราก็ไม่ต้องสนใจอะไรก็ได้นะครับ แล้วเราก็มากด ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะทำลูกศรชี้ให้ดูแล้วกันเนาะ ตรงติ๊กถูกเนี่ย อ่ะ กดปุ๊บ นี่ครับ มันก็จะโคลนให้เราเลยนะครับผม แล้วเราก็รอนะครับ อาจจะใช้เวลานานนิดนึงนะครับสำหรับ แอปที่ใช้มีพื้นที่เยอะนะ ครับผม อ่า ผมขออนุญาตตัดนะครับ โอเคครับ เมื่อเรา รอจนถึงเวลาที่มันกำหนดครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ มันก็จะเป็นขึ้นหน้านี้นะครับ เรากดติดตั้งนะครับ อันนี้สำหรับที่ โคลนเสร็จแล้วนะครับ ใครที่แบบ โคลนเสร็จก็กดติดตั้งตรง install app ได้เลยนะครับผม อ่า ส่วนผมไม่ติดตั้งนะครับ เพราะว่าพื้นที่มันน้อยแล้วนะฮะ ก็กดยกเลิกแล้วกันสำหรับผมนะ สำหรับใครที่จะติดตั้งนะครับ ก็กด install ไปเลยนะครับผม โอเคครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ก็ขอบคุณทุกคนที่รับชมนะครับ จะเป็นกำลังใจมากเลยนะครับ ถ้ากดไลค์ผม หนึ่งไลค์เนี่ย ขอบคุณมากครับผม
นี่คือช่องที่คุณควรจะกด subscribe ไว้นะครับ subscribe ครับ subscribe สิครับ กด กดครับ กด และเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ